ได้รับการจัดลำดับใน S and P Global Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบสี่ ได้รับการจัดลำดับใน S and P Global Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบสี่ บริษัทไทย บริษัทเดียว ที่ถูกยกให้เป็น Industry Mover ของกลุ่มธุรกิจ Healthcare Equipment Supplies ตอกย้ำความโดดเด่นด้านความยั่งยืน บริษัทศรีตรังโกลฟ ประเทศไทย จำกัด มหาชน หรือได้รับการจัดลำดับให้เป็น Sustainability Yearbook Member อีกทั้งถูกยกให้เป็น Industry Mover ในกลุ่มธุรกิจ Healthcare Equipment Supplies อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ จากการประเมินความยั่งยืนของ S and P Global Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการรับรองผลการดำเนินงานด้านความยั่งยืนได้อย่างโดดเด่นสะท้อนความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจในการส่งมอบการปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใย นางสาวจริญญาจิโรจน์กุล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทศรีตรังโกลฟ ประเทศไทย จำกัด มหาชน หรือเปิดเผยว่ารู้สึกยินดีและและภูมิใจอย่างยิ่งกับการรับรองจาก S and P Global ที่ศรีตรังโกลฟ ได้รับการประกาศรายชื่อด้านความยั่งยืนในรายงาน Sustainability Yearbook Member ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ และยังถูกยกให้เป็น Industry Mover ของกลุ่มธุรกิจ Healthcare Equipment Supplies ที่เข้าร่วมประเมินจากทั่วโลก ซึ่งงอถืออเปนอการพิสูจะสิ่งงอที่สอรีตระงอโกละฟอมูงอมานอและตั้งงอใจในการรถร้างอการะเตอบโตอายางอยางอยืน ที่ไม่ใช่แค่พียองด้านอการะดำเนินธุรกิจ จะแต่เรายัดงอมู่งอเนนอการะดำเนินงานภายใต้แนวคิดะ Clean World Clean Gloves หรือถุงมือสะอาดโลกสะอาดที่เน้นย้ำในเรื่องคุณภาพสินค้าคำนึงถึงประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมสังคม และการกำกับดูแลกิจการที่ดีตลอดจนสร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้เสียและความเชื่อมั่นแก่คู่ค้าและผู้บริโภค ให้ความสำคัญในการดำเนินงานด้านความยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่องผ่านโครงการต่างๆ อาทิ โครงการด้านพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy โดยการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับใช้ในกระบวนการผลิต และสำนักงานการจัดทำโครงการจัดการของเสียและวัสดุที่ไม่ใช้แล้วตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy โดยการจำหน่ายขี้เถ้าลอยซึ่งเป็นของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตไอน้ำให้กับบริษัทเอกชนชั้นนำเพื่อนำไปใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ซีเมนต์การดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้บริษัท สามารถลดปริมาณของเสียและค่าใช้จ่ายที่ต้องส่งกำจัดอีกทั้งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับของเสียตลอดจนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมายการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ภายในปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Emissions ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ในด้านสังคมให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชนและสังคมการเคารพหลักสิทธิมนุษยชนเราเป็นองค์กรเดียว ในอุตสาหกรรมผลิตถุงมือยางที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน เอ็ม โฟร์ ในระดับเกรด A สะท้อน ให้เห็นถึงความเอาใจใส่ด้านการดูแลแรงงานอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานสากล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพนักงานรวมถึงการจ้างงานคนในชุมชน เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอีกด้วย การที่ได้รับการจัดให้อยู่ใน S and P Global Sustainability Yearbook Member ในครั้งนี้ประกอบกับการได้รับ Set อี เอส จี Rating Triple A และ Sustainability Excellence Award จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพ และจุดแข็งด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์กรที่สามารถสร้างการเติบโตทางธุรกิจตลอดจนมอบผลตอบแทนคืนสู่นักลงทุนสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต